ครับสมัยนี้ผมก็เลยงงนะครับว่าวันนี้ผมมารับลูก เอามอไซค์ขึ้นรถไฟมานะครับ แต่บังเอิญเมื่อคนลงแล้วเราจะมารับมอไซค์ต้องรอหลังแปดโมง ผมเลยไม่เข้าใจว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนกฎใหม่หรือหรือยังไงครับผม เพราะสมัยก่อนเมื่อคนมากับรถเนี่ยพอลงถึงสถานีปลายทางแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอารถลง กลับบ้านได้ฮะแต่ตอนนี้เราก็ ไม่สามารถเอารถลงได้ฮะต้องรอ เพราะคนน่ะไปส่งฝั่งนู้นแล้วเดินข้ามมามารถที่ สถานีเก่านี่นะฮะต้องรอรถมานะครับรอรับรถนะครับ คือสมัยนี้มันเปลี่ยนไปมากเลยผมไม่รู้ว่ามันเป็นกฎระเบียบอะไรฮะ ถ้าคนจะรีบกลับบ้านคงต้องรอหลังแปดโมงจึงเอารถมาได้นะครับ ไม่ทราบว่าขั้นตอนนี้มันเป็นกฎหมายตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ส่งคนฝั่งนู้นนะครับสถานีกลางบางซื่อ แต่มารับรถที่สถานีเก่านี้นะครับต้องรอรถมาส่งนะครับรอรับรถหลังแปดโมงนะครับผม